วิธีการทำการปิดท้ายในแอปเขียวนะคะทำได้ไง่ายๆด้วยมือถือของเรานะคะแต่เราจะทำย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะอันดับแรกนะคะให้เข้ามาเลือกที่แอป square fit ตรงนี้นะคะกดเปิดเข้าไปเลยค่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะให้เลือกคำว่ารูปทรงตรงนี้ค่ะกดเข้าไปเลยนะคะและเราจะต้องมาปรับขนาดตรงนี้นะคะให้เป็น1.54ต่อ1นะคะนั่นก็คือขนาดของการปิดท้ายในแอปเขียวนะคะเมื่อเราปรับขนาดตรงนี้ได้แล้วนะคะเราก็กดติก๊กถูกไปเลยค่ะ และเราก็สามารถทำการอัปโหลดรูปภาพที่เราต้องการใส่ในการปิดท้ายได้เลยนะคะยกตัวอย่างเช่นน้องจะใส่รูปนี้ในการปิดท้ายนะคะเราก็จะมีข้อมูลการติดต่อของเราทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็นการปิดท้ายนะคะเสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะั่นคือ1.54ต่อ1นะคะเสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะเมื่อเรากดบันทึกไปแล้วนะคะรูปภาพขนาด1.54ต่อ1ที่พร้อมทําการปิดถ่ายก็มาอยู่ในอัลบั้มของเราเรียบร้อยแล้วเราก็นําไปใช้งานได้เลยนะคะวิธีการง่ายมากๆลองนําไปทําดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ